สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ สวัสดีย่ามมื้อเช้าค่ะพี่น้องอ่าสำหรับวันพักนะคะ วันพักแรมสองวันนะคะ แต่ว่าเฮานี่ได้กลับบ้านค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นวันพักสองมื้อวันเมื่อวานกับวันนี้นะคะ นี่ก็เลยสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่บ้านคือเก่าคือเดิมค่ะ เพราะว่าบ่ได้ไปพักแรมนำหมู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดแนวกินค่ะ เมนูเก่า อ่อมอีปูอีกแล้ว อ่อมปูอ่อมปูกับ อีแม่ขัวหนูเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง มีหนูตัวหนึ่งค่ะ บ่ฮู้ว่าอีแม่ซื้อหรือว่าอีพ่อไปหา เห็นอยู่ในตู้เย็น แล้วก็เก็บผัก พูนผักงามบ่ให้พี่น้องเบิ่งติล่ะ ดอกแค ที่อ้ายบ่แค ได้รับดอกแค ให้แค่กันบ้าง เก็บดอกแคกับผัก ในสวนพี่น้องผักงามงามเออเออทางตาล่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งผักในสวนอีกอีแม่ปลูกงามคัก เอาทางนี้ก่อน อุ๊บ ปลอดสารพิษ โป่งน้ำกับสิว่าท่านกินดีคักมันดอกแค่ค่ะพี่น้อง อีแม่ก็กินเสมอเราไปลวกกินกับป่น มันอร่อยนะ ปลาแห้งแซ่บเนาะ ไหนอ่ะ อุ๊บ ไง อุ้ย เอาไม่ได้อะต้น ป่ะพี่น้อง ได้หลายเติบค่ะ งาเดียวน้อยๆแต่ว่าได้หลายเดี๋ยวมันก็เกิดอีก <laughs> เดี๋ยวมันก็ออกดอกอีกป่ะมีแต่แนวกินได้ค่ะพี่น้องพุ่นอันนี้ก็เคี่ยวบกบวบบอกบกบวบมึงบักอื้อวะ นี่ก็ต้นบักนาวต้นบักฮุง แต่แนวกิน ใบกะเพราเอาหัวบักพริก เกิดไปทั่วเนาะ เราไปเก็บผักต่ออยู่ที่สวนหลังบ้าน ค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่บ้านค่ะพี่น้อง นี่ไง อีแม่ครัวหนู เพิ่นเอิ้นหยังก่อนแม่
อ้อมหนู
อ้อมหนูพี่นะ
ใส่บักเขียจักหน่อย
อ้อมบานๆเลยติ
เดาเล่า ใส่บักเขียจักหน่อยใส่ผักชีบาน
อุ้ย ตับ
ใส่ผักกาด
อืม
โบราณโบราณออมโบราณ
ดังไฟเห็ดพอบโบราณคักเนาะ แสบตา แล้วเฮาก็สิไปเก็บผักมาอ้อมอีกระปูอันนี้อีแม่ หัวหนู อ้อมหนูฮะ
เก็บผักหยังเก็บผักหยัง
เก็บผักซี่กับผักกาด
พี่เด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 
พ่อบ่
พ่อบอกจำนี่
เร็วๆเนี่ยมีกันยังไง
อือพี่พี่มึงเอาอีกบ่
โอ้พี่เก็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะเก็บไม่ยากไป อุ๊ยไม่ได้ถามกัน
เอาเสียวอีกบ่เอา
บัวบัวพ่อเราสั่น
เอา
ปูนิดเดียวหนึ่ง
อืม
เออไม่ได้ไปเก็บหรอกพี่น้องแต่ว่าพาพี่น้องไปชมปะ งามอีหลีอยากให้เห็น แบบสิ สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก่อน อ้วนมากชิงตู สวัสดีค่ะ <laughs> เบาน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อ๋อ โอเค อ๋อโอเคโอ้ยเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคพอแล้วไม่เอาไม่เล่นด้วยแล้ว บักต้นเอียงก็บักเคียเคีย บักเคียบักเคียเคียเลน เห็นบ่น้อยหน่อยๆสมๆไหม ย่างงามบ่น่ะ บักทั่วก็บักแตงกัว เคียบักทั่วก็บักแตงกัวอีแม่ปลูกใส่กันพี่น้องมันก็เลยเป็นเคียอัวรัว ก็เลยบอกว่าอันไหนเคียบักแตงกัวเคียบักทั่ว พูน่ะอ่ะให้เพิ่นเบิ่งหน่วยติล่ะมันมีหน่วยอีหลีเด้น่ะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย หน่วยบักแตงพุ่นน่ะข้างในก็มีนั่นบักทั่วนั่นบักทั่ว เห็นบ่ โอ้ปลูกธรรมศาสตร์แท้เนาะ เฮ็ดอันอิหยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้นหยังขอต้นคาง แต่มันเคี้ยขึ้นมันเคี้ย
<laughs> ว่าสิบ่เว้านำ <laughs> ว่าใส่
เฮ็ดหยัง
ว่าสิผู้ดำเนินว่าใส่ผู้ดำเนินการเรื่องนี่เว้าไปเรื่อยๆอดเว้านำบ่ได้ว่ะ
เห็นเลยบ่เว้านำบ่
อดเว้านำบ่ได้นะ
เฮีย
เอ้ย
บักย่างดกเลย
เว้านำซะเถาะ
เคี้ยๆมันน่ะ
โอ้ต้นมะเขือเขีย
แม่นมันทันได้สุก
โอ้มะเขือเขียนะพี่น้อง
บ่อุ้ยธรรมศาสตร์เนาะ
อันต้นบักทั่วกับบัก ครับบักทั่ว
เห็นบ่อุ้ยหมากอุ้ยไปตำมาเฮาเช้านี่ตำเซฟอัน
ฮะ
ตำเซฟบกกอกก็อีปูดอง
นี่
นี่บักแตง
บักทั่วกับบักแตงปลูกใส่กันอัวรัวจักอันใดบักทั่วจักใดบักแตง
กลัว
กูว่าพร้อมติ โอ้
<laughs>
หน่วยกำลัง
ธรรมชาติบ้านเฮา
หน่วยหน่วยกำลังงามเลยพี่น้อง นี่
ปลูกติดอันปลูกติดหยากอยู่เด้ เคยปลูกอยู่หน้าพี่
โอ้บักทั่วก็เริ่มกำลังดก
ติดยาก แต่ว่ามาปลูกอยู่นี่ปลูกหยังก็ติดแม้อยู่นี่ไหม
เอาเคลียร์เคลียร์กันเลย
เนี่ยผัก ผักกาดดอก
มันเป็นบักเคียนั่นไหมบักเคียเคียหน่อยไหม
ก็นั่นละ
มันสมๆไหม
ก็นั่นละ แซ่บเด้ตำบักหุ่งอะน้ำบักหลายละ
อ่า
อันมันสุกอีแม่เก็บไว้ไว้ละ ผักกาดดอก
อืม ผักกาด
ยางงาม ไปซื้อเขากำละยี่สิบบาทเลยนะ
เอาปะ
ได้นิดเดียว
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ผักมันแพงไง
วันนี้ผักเสียนนี่แม่น้อง สมผักเสียน ผักเสียนขันผักเสียนอ่าอันนี้ผักชีลาวครับ
ผักซี่จีนอุ้ยมีสุผักว่ะลูกกับหัวกับเขาสวนนี่ละพี่น้องผักซี่ลาว
อันปลูก ผักกับวานไปเนาะไม่ได้บ่ได้ เฮ็ดเป็น เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเป็นอันเฮือนเป็นเป็นแปลงบ่เฮ็ดวานไป
โอ้ค่ะ เฮ็ดพ่อปลูกพ่อได้กินนี่แหม่
อันนี้ ผักแป้นนะครับ
นี่ค่ะมีผักเป็น
ผักแป้นอันนี้ผักแป้น นี่ผักหอม
มีผักหอมมีผักหอมมีผักซี
อันนั้นบักอื้อนั่น
เคี่ยวบกอื้อแสดงว่าอยู่ในบ้านเคี่ยวบกบวบ
ต้นบกม่วงผมต้นนี้คือตาย
ปลูกก็มือบ่
โอ้ยเนาะ
ปลูกเองก็มือ
มันก็จังมันมันเป็นดวงจอไหมนี่ไหม แต่มันเป็น
ทำไมต้นนั้นมันงามอ่ะ
ต้นงามอยู่บักม่วง
เอามาปลูกคู่กันดิ
พันธุ์นี้เนี่ย แซ่บเท่าเด้ แต่บักม่วงพันธุ์หยังบ่ฮู้จักชื่อมันแต่ว่าแซ่บอีหลี แซ่บก็เขียวเสวยแซ่บก็ฟ้าลั่น
ยังไม่สุกอ่ะ
เวลามันสุกได้หอมจังหยังนี่ นี่ต้นแต่ว่าตายแม่โอ้ยเนาะ นั่น ดวงจอมันพี่น้อง เสียดายเสียดาย นี่เหลืออีกต้นนี่เหลือต้นปลูกสองต้นเหลือต้นนี้หลังงามอยู่
เนี่ยต้นเนี้ยสวยมากเลยนี่ มันติดมากงาม อุ้ยอันเป็นตะกี้ก็ป้นแสบเนาะนี่แม่ใบได้หน่อยนี่แม่ ต้องป่นปลานะ
ต้นบกฮู โอ้ยบกฮูงามแต่
ต้นบักพร้าวเฮามันสิย่างไปต้นบักพร้าวบ่เหนียว ยังงามนี่นี่ถือว่างามนะ
มันคือ
แต่ว่ามันสิพังก่อนนี่หรอ
มันคือเบียดกำแพงเดี๋ยววะ มันจังไดก็ปลูก
เมื่อใดมันสิพังนี่
ปลูกเบียดกำแพงบ่จังไดมันคือ มันแพงกันหนักไปเรื่อยเด้ทั้งต้นใหม่ต้นใหญ่เนาะ
ปลูกลงหลุม
เนี่ยก็เนี่ยมันเอียงไปทางพุ่น
อู้ผักขาก็ตาย
ขา
ต้นบักขาม พี่น้องหลังบ้านมีแต่แนวอยู่แนวกิน ครับผมฮะ ครับ อ๋อสาระแหน่ก็มีตัวนี้ ปั๊บมือนี้พาพี่น้องชมสวน ในวันหยุดพักผ่อน วันนี้เราก็จะไปทำธุระหลายอย่าง สื่อแนวอยู่แนวกิน สื่อแนวมหอของขวัญในบักหลาอีก หลายอย่าง เมื่อวานก็นอนเบิดมือพี่น้องมาหอดบ้านก็ เที่ยงบ่ายนะคะ
เกือบเที่ยงพุ่นเนาะ
แม่น
บ่ายพุ่น
เพราะว่าจินอนหลับไปที่นี่กะ กะซ้ำมื้อวานกะ
มาเด้อมาเด้อแม่แล้วเราได้บัด
เสียไปแล้วมือนึงแล้ว <laughs> บ่ได้เฮ็ดเวียกอิหยังดอกแต่นอน นี่กะตื่นแต่เช้าส่งน้ำโชคไว้โรงเรียนขึ้นรถไปโรงเรียนค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าห่อของขวัญให้เพิ่น ติดจับวันที่ยี่สิบเก้า เอาคลิปนี้ว่ามีหยังหลายคลิปนี้พาพี่น้อง
แล้วเราได้เปียมาเบิ่งเป็นตาแซ่บคือหยังเนี่ย
ชมเดิน อยู่บ้านมา อู้เป็นตาแซ่บไปเลย
ที่เมืองที่เมืองกันนะ เนี่ย
อ้อมหนู
อาหารเช้านี้นะคะอ่อมหนู อืมเป็นตาแซ่บ เป็นตาเผ็ดแท้แม่
บ่เปียกพอดี ที่เมืองเปียงแซ่บ
อ่อมก็ยังอยู่หน้าเนาะไปสมัยตะกี้เนาะไปหน้าเนาะ
ตัก ตักตอนขึ้นไป
ดีว่าตาก็กินอยู่
แต่อยู่หน้าล่ะ
อยู่
มาเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้กินง่ายๆเด้อนี่เด้ออ่อมหนูนี่
ตะกี้ แต่สมัยตะกี้ขัวหนูซิง
อ่อมหนู หนูก็สิเฮ็ดก็อ่อมอ่อมอีปูแล้วก็ อัน ตำบักทั่วคือตำบักแตงเฮา
ตำบ่ได้เพราะว่าแม่โทนยาหมู่บ้านก่อน
เอาบ่โอ้เกี่ยวมันเก็บมา
อืมเกือบมันเก็บกินสดๆ
ถามก่อนถามก่อน
<laughs> เห็นมันงามเราอยู่หันเนาะ
เกือบมันเก็บกินสดๆ
โอ้ยไกล
ที่หลังถามก่อนเพราะว่าแม่
เกี่ยวแม่ต้นฮักกิน
โทนนั่น มันก็กินได้ดอกแต่ว่าแม่บ่ทันได้เคลียร์ใจมันปานใด
โอเคพี่น้องคะคลิปนี้
เอากินได้
ไว้สำนีค่ะพี่น้องน้องจินถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านให้เบิ่งซื่อๆเป็นจังไดมาจังไดแม่สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
ผู้เฮ็ดน่ากิน
เฮ็ดแนวกินให้ลูกให้เต้า สู้ลูกสู้เต้า
ว่าแตะลูกโง่เข้าบ้านหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น่าแซ่บๆให้กินโลด
อืม
แต่ว่ายามลูกออกบ้านเจ้าของกินหยัง
กินป่นปู
กินป่น <laughs> กินป่น ง่ายๆเนาะค่ะผู้เฒ่าเนาะบ่ยากยากแต่หลานล่ะสองคน เอาคลิปนี้ ฝากพี่น้องเขามาเบิ่งในเด้อค่ะฝากพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่องน้องจินและเพื่อน Official ในเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวพบกันกับน้องจินคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย